มีคนด้วย
รู้ได้ไงว่ามี
ยืนอยู่นั่นน่ะ
สามศูนย์หนึ่ง
ได้ปะ
ต้องนั่ง
นั่งตัก
ไม่ไม่นั่งได้นั่งได้
ล็อกรถยัง
รับรับจ้า
ใช่ไหม
นี่ไง
สามศูนย์หนึ่งค่ะ
เออ
เหมือนเป็น ลานกิจกรรมเลยพี่
วันนี้นะคะร้านอาหาร
อ๋อ
เราจะมากินตอนเช้า
เดี๋ยวเรานัดกี่โมงแปดเก้าโมง
เปิด
เพื่อรับน้ำก่อน
อ๋อให้เราไปตรงไหนไม่ต้องคีย์การ์ด
อืม คนก็แบบ
แล้วมันปิดเองเหรอ เฮ้ยนี่ไงเต็นท์
เต็มเต็มเต็ม
มีเอียร์ปลั๊กด้วยนะ
เออไอเอิญไม่ต้องห่วงนะอุดไงเผื่อมีคนแบบนี้ไง ร้องเพลงตอนกลางคืน แต่ว่า
เอิญจะร้องเพลงให้พี่ฟัง
แต่เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
เฮ้ยนี่ไงสระว่ายน้ำ
พี่จองเอียร์ปลั๊กแล้วแหละ
บ้านเลย ปิด
มารอบกองไฟตอนกลางคืน ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ อันนี้หลังสองเหรอ น่าจะใช่อันนี้หลังหนึ่ง
มีหลายหลังเถอะ
บ้านมีกี่หลัง โอ้ มีตั้งสี่หลังเด็ก พี่วาง
น่าจะหลังนี้นะ
ใช่ใช่
ของเราหลังนี้นี่ หลังแรกเลย
อุ้ย Tree House
เนาะ
เอาเลยขึ้นเลย
เอารองเท้า
ทิ้งเลย
ไปจ้า กี่นอนข้างล่าง
ตรงนี้ใต้ถุน
เอาออกได้ไหมแก
เอาไง
นี่ไงนี่
อ๋อเหรอ ไม่จะถูก
อันนี้กินข้าวตรงนี้นะคะ
เออเออ
Don't knock the door
ตอนกลางคืนลงมานี่
สวย ดูไม่ถ่ายรูปมาจากตรงนู้น จะนั่งอย่างนี้
กลัวไอ้อย่างขาสั่นเลย
ไม่มีชั้นสองด้วย ค่ะ
เข้าไปดูข้างในกันค่ะ ว้าว
วันนี้ฉันนอนชั้นสองใช่ไหม
แล้วแต่แก
อยู่ลูกมาก โอ้ยเอารองเท้าไว้บนนี้เหรอ
อ๋อ ชั้นสองมันเป็นแบบเตียงเดี่ยวเว้ย
ใช่หรือเปล่า
ไอเอิญไปเลยคนเดียว
ไม่เตียงเดี่ยวสองเตียง
ไหนเปิดแอร์
พี่วัด
ดีฉันไม่เห็นได้วะ
มาเปิดสิแหม
มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะจ๊ะ
เปิดแล้ว
ไป
เปิดม่านได้นะ
ลงข้างล่าง
อันนี้เผื่อใครอยากจะเล่น
เอออันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ตาย
ฉัน
อันนี้ข้างล่างนะคะ
กูว่าแม่งให้น้องนอนโซฟาแทน
แล้วก็
เอาจริง
นี่
เอาลองปีนไปดูขนาดพี่ยังแบบ
อู้
พี่ตอนปีนได้อยู่นะแต่ตอนลง
complimentary ดีมากค่ะ
ลำบากชิบหาย
มีสไปซ์โค้กน้ำนะคะ
พี่กีต้องหันตูดลงจริง ถือว่าเสียวเออว่ะ
น้ำผลไม้แล้วก็
คือหันตูดลงกลัวอีก
ขอขอกระโดดไปข้างบนได้ไหมฉันเยี่ยวบ่อย
อันนี้มีอะไรอ่ะ
หรือไม่เดี๋ยวฉันนอนโซฟาเปิดแอร์ยัง
ถ้าเยี่ยวบ่อย ถ้าเยี่ยวหลายรอบกูจะได้นอนโซฟาว่ะแม่
มีอะไรอ่ะ
นี่ห้องน้ำก่อน
อ๋อ มันปิดไว้
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นเหรอ
โอเค เปิดแอร์ได้
ขนมกินได้นะคะ ว้าว
ห้องน้ำอยู่บนหัวเตียงเลย
เปิดแอร์
เออ ไฟ อ๋อ ยังไงมีห้องเดียว
แอร์มันมีเครื่องเดียวเหรอ
มีสองเครื่องข้างบนข้างล่าง
ห้องน้ำมีสองห้อง
อ๋อ ห้องน้ำมีสองห้อง เออ ไม่ต้องแย่งกัน
เฮ้ยอ่างอาบน้ำ
จริงไหม เออว่ะมีสองห้อง
อ่างอาบน้ำจ้า
เอ้ยมีอาหารนะตรงหัวบนนี้
นี่
อันนี้ห้องอาบน้ำ
เนี่ย
ข้าคนนี้
ไม่ใช่ห้องน้ำจ้า
ของคนหนูครบจ้าต้องครบค่ะ เพราะว่ามี อะไรบ้าง
นี่ตะกร้าใส่ผ้า
เลิศ
นี่นี่อาบน้ำตรงนี้ได้ด้วยนี่ ตรงนี้ได้
นี่ไดร์
มีน้ำเปล่าหนึ่งขวด
อยู่กำลังถ่ายรีวิวเสียงกูเข้าไปเต็ม
เออ ใช่ เสียงเราสองคนนี่แหละ
ห้องน้ำจ้า อันนี้นะคะ ก็จะเป็นนอกบ้าน
ต้นมะเดื่อ
ขึ้นไปข้างบน
อ้าวเขาเปิดไฟไว้ให้อ่ะ
ฉันเปิดหรือเปล่า
ตอนจะนอนเราค่อยขึ้นไป
เฮ้ยเอารองเท้าแตะมา
อ๋อ อันนี้ ให้ดูเฉยๆว่าแบบร้านข้างนอกประมาณนี้ Your head รอบนอกนะคะ
ร้อนไหมไอ้กี่มันใส่รองเท้า ใส่คนละสีทำไมฟ้าแม่งใส่มั่วไปหมด โอ้ย
อันนี้เป็นในโซนของบ้านที่เป็นเต็นท์นะคะ แล้วก็รอบกองไฟ สระว่ายน้ำค่ะ ตอนนี้ปิดนะคะ โควิดสิบเก้า
แต่ไม่ได้ไหว้จ้า
แตะคีย์การ์ด
มีฟลามิงโก้เลยจ้ะ เดินไปเหมือนกันเนาะ
ไม่ต้องแตะหรือเปล่า จะ
ต้องปิดไหมปิดยังไง
มันปิดเองได้ไหม
การ์ดปิดแล้วจ้า
มีการปิด ห้องมันมีเต็นท์เลย
ลูกเสือนะนะ
สัญลักษณ์มทสอ่ะ บอกแล้ว
ประจำบุรี
ไม่ใช่
ไปจ้า
อะไรวะ เคเศษเหรออะไรวะแม่งสักอย่าง
แค่อะไรนะ แค่ป่า
วิวตอนกลางคืนค่ะ อ้าวเขาไปกันหมดแล้ว วิวดีไหมทุกคน
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ
สะพานจ้า
เอิญบอกหนูกลัว
เอิญเอิญเดี๋ยวให้ให้พี่ไปก่อนก็ได้
เออเออ
มันจะได้ไม่สลับกัน เอิญไม่ตกแน่นอนพี่กั้นมันค่อนข้างเล็ก
ลาล่ามูก้าสุด
สะพานมันโคลงเคลง
โอ้ย
มาเร็วมา
ๆนี่นะคะบ้านของเรา
มาเดี๋ยวจะสแกน
โอ้โห
เราจะต้องสแกนก่อน
เอายัง
เอาเลย สแกนเลยจ้า
สแกนคิวอาร์ code ด้วยค่ะ
เปิดไม่ได้
มาเร็วๆเอิญ วิ่งมาเลย
ไปจ้า
ลืมนึกว่ามันจะเปิดเอง
จะถึงแล้วจะกลัวอะไร
ไปปิดไว้ไม่ให้เข้าเลยเร็วๆ
เฮ้ยใครมาช้าไม่ให้เข้า
ขาสั่นหมดแล้ว
เออ ไม่ต้องกลัว
ใจตกไปอยู่ตาตุ่มหมดแล้วนะ
เอาเหรอ
ปิดดี
ตีนปิดด้วย
สวยอ่ะขอถ่ายสะพานไว้ดีกว่า
ๆนั่นนะคะสองคน ถ่ายกลางคืนยังเห็น วันนี้มีบ้านต้นไม้สองหลังนะคะ
เฮ้ยสวย
สองคนนั้นเป็นจัดปาร์ตี้นะคะ
ตีรอค่ะ
แต่ว่ายังตีไม่ได้เพราะว่า ถังส่งแลบอยู่กับเรา มืดมากทุกคน
เอิญกับพี่บอลเข้าไปในบ้านดิ เข้าไปในบ้าน เออเฮ้ย ไป
ฮะ
ไปแล้ว
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่แก อันนี้
ขนม
อ้าวหมดแล้ว
หมดแล้ว
เออ
เผ็ดที่สุดในโลก
หมดก่อนค่ะ มาหมดหมดหมด ไม่น่าจะเนาะ
โอ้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 
เห็นดาวไหมคะทุกคน
เอ้า เอาโทรศัพท์ใส่ถังน้ำแข็ง
อ้าวเออยังไม่ทันกินเลยด้วย
เอ้ย
เอาเอาเอา เอาปลาเส้นปลาเส้น มาเดี๋ยวพี่เทให้
นี่เอาไหม นี่เอานี้
อ่าเออเออเอา ต้องต้องใส่น้ำแข็งไหมอย่าเพิ่งใส่เนาะ เดี๋ยวมันละลายก่อนไม่ได้ พอไหมเทเท่าไหนอ่ะ
เปิดทุกอย่างเลยเหรอ
ไม่ต้องเทเท่าไหนเท่านี้เนาะ
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
ตอนนี้แหละ
ไม่แกต้องเททุกอย่างเราเอาขวดวางเพื่อที่เราจะเทอย่างเดียว
อีกอันนี้มา
นะ
อันนี้ฝาจีบปะเนี่ย ฝาจีบนี่จบข่าว
เออ เอาเป๊ปซี่ก่อนเอิญ แล้วก็เอาอันอันสีแดงของเอิญ
เห็นดาวไหมจ๊ะ
แค่นั้นแหละ
มันเป็นฝา
ฝาเกียวเหรอ
ไข่เจียวกระเทกกระตัว
เอออันนั้นอ้ายตก
เอาพี่กีพอไหม
เข้าปากไปแล้วจ้า
อืม นี่มันจะสีเหมือนกันไหมวะไม่เป็นไรมีเอ้ยไม่เหมือน
อำบาย
วาย ลงมาไปเลย
ปาร์ตี้นะคะวันนี้นอกบ้าน
พี่หลิวนั่งเบาะเลยจ้า
ที่อยู่นั่งเบาะ น้องก็นั่งเนี่ย
นั่งเบาะเลยจ้า
ไม่นั่งเลยนะ อ้ายน้ำแข็งอะ
ยูซุมิ
ใครกินอะไรบ้าง
อืม
หนึ่งกระดก
อร่อยที่สุด
เวอร์
จริงไหม
เป๊ปซี่
แป๊บซี่ดีที่สุดไง
นี่สไตล์ของไอเอิญ
อันนี้มีอะไรบ้างคะกับข้าวเราวันนี้
อารามิโต้เผ็ดเผ็ดสำลักจริงๆ
อันนี้ของหลิวเหรอ
น้องตักน้ำแข็งให้พี่หน่อย
ถูหลังมา
เอาน้ำแข็งมาถูหลัง
พอไหมอ่ะ
พอแล้วเดี๋ยวมันจืด อันนี้นะคะมีห้ากษัตริย์นะคะวันนี้ มีเล อันนี้อะไร เลรสมะนาวคารา
พี่เกียร์น้ำแข็ง
อืมพี่มาเอากำลังอร่อยเลย
ด้า
เอาไหม
พี่กวางไหม
ทาโร่ แล้วก็ อันนี้อะไร
ยูสุ
ส้มโยสุ
ปาปริก้า ไม่ใช่
คอนเน่
คอนเน่ถูกต้อง
อันนี้ของหนูอ่ะอันนี้ของพี่หลิว
เปิดเพลงเปิดเพลง
ใช่
เปิดเพลง
เอา cheer up
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอ้ยอย่าเพิ่ง
มันต้องชนพร้อมกันสี่มุมไหม ชนพร้อมกันสี่มุมเออ ไปยัง
เกือบได้นอนนั่นเรา ได้ยังกี่
ฉันได้แล้วมันเปไปเปมาจนมันจะหกใส่กันอยู่แล้วเนี่ย
ไม่
เสียงจริง
ห้องใต้หลังคา อันนี้นะคะอีกบ้านหนึ่ง ดูได้แค่นี้ค่ะ มาเพื่อดูดาว เห็นดาวไหมทุกคน
มองไม่เห็นเลย
กินข้าวอีกแกก็ไปแปรงฟันลง
ใช่ก็ไป
ไปเลยจ้า อากาศดีมากค่ะตอนเช้า หนาว กี่องศาเนี่ย
ลองเปิดดู
อันนี้เราแอบขึ้นมาดูข้างบนนะคะ ปีนขึ้นไป นี่ อันนี้บ้านต้นไม้ นะ โอ้ ตะเกียงยังไม่ดับเลย พระจันทร์นะคะ นี่ห้อง ต้นไม้ หนาวมากค่ะ ยี่สิบองศา เดี๋ยวลงไปอาบน้ำก่อนนะคะ บาย มีบริการเสิร์ฟโกโก้กับนมร้อนนะคะ ตอนเจ็ดโมง เข้ามาแล้ว
Morning Coffee นะคะ
ค่ะ Morning coffee. Morning coffee. Morning coffee ค่ะทุกคน เมื่อกี้พี่เขามาเสิร์ฟนะคะ ตอนเจ็ดโมงนะ อันนี้ก็จะเป็นขนม แล้วก็มีครีมเทียม คอฟฟี่เมทน้ำตาลเนาะ แล้วจะเป็น เราสั่งไว้จะมีโกโก้กับนมสด ต้องเปิดก่อน แล้วแก้วนะคะ ว้าว ดูควันเลย เห็นควันปะไม่เห็น หนมหนมไปเราไปที่กัน
กินได้ยัง นั่งกินตรงนี้ดีกว่าบรรยากาศดี
ควันละไหนล่ะ นางอยู่ในนั้น สดชื่นค่ะ Morning in the cup <laughs> บรรยากาศดีนะคะ ยี่สิบ องศา กับโกโก้อุ่นๆ เบย
มันอุ่นแล้วกัน
ซีเรียลสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเป็นกาแฟแล้วก็มีน้ำส้ม น้ำแอปเปิ้ลแล้วก็นมสด
อืม
อเมริกัน
เออสั่งพวกแพนเค้กเพิ่มได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออเอาแพน
อืม
เมียวเมียวเมียวน้อง มานี่
แล้วบอกว่า
เฮ้ยมันมา มันมา
พี่ป้อมเรียกไปคุยอ่ะพี่ป้อมไม่เรียกไปคุย
อ่ะเมียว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 ไม่
งงไปหมดกูซ้ายขวา
ไป
Let's go
ไปทางรถ
เมียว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 
ตามเสือตรงนั้นไป
ตามแม่มา
เมียวเมียวเมียวเฮ้ยไม่สนหรอก
ด้วยกลัวแคทเช็คสามศูนย์สามให้วิวก่อนนะ โอเคหกสิบหนึ่งค่ะ
กันจ้า นี่มานั่งมีซุ้มกองไฟ นั่งกี่
ฮัลโหล
เฮลโลสระว่ายน้ำเสียดายปิดโควิด นี่บ้านเรา เข้าไปเช็คแล้วเช็คเอา แอดซีแอดซี for the เออใครยังมาปั่นจักรยานได้ ก็อันนี้เป็นแคมป์ เอ้าเมื่อวานยังเปิดเลย ร้านกาแฟ
ร้าน
มีคนด้วย
รู้ได้ไงว่ามี
ยืนอยู่นั่นน่ะ